บ่เล่าวนี่บ่
เอานะ
บ่เล่าวบ่
ครับครับ
อยากให้ทางโรงเรียนแก้ไขทางน้ำกินนี่ค่ะเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ซื้อน้ำกินน้ำมีประปามีสองบ่อแต่หากบ่มีให้เด็กน้อยกิน น้ำหลังมีก็บ่สะอาดเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบ เนี่ยได้ล่ะเสียบ่ได้ตั้งมาตั้งไว้ซื่อนี่ ตั้งให้มาต้มกิน มีให้กินอยู่หม่องเดียวหมดโรงเรียนมีหม่องเดียวนี่ค่ะอยากให้ทางผอน่ะช่วยเหลือแหน่ทางราชการก็ให้เบิ่งแหน่เบิ่งลูกเบิ่งหลานแหน่ ค่ะ ทางทางสนามคือการฮก อยากให้ไล่ก็พอออกลงมาหอดพะโล่งค่ะเรื่องเรื่องหมู่นี่ความสะอาดสะอ้านบ่บ่มีเลย อยากให้ซอยเหลือแน่ แม่นบ่ป้าอืมแม่นบ่บ่ซอยกัน
แม่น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 
สนาม
อ่ะผมก็อยากให้ปรับปรุงอยู่ครับเพราะว่าน้ำมีตะกอนหลายผมมาผมก็มาสังเกตเบิ่งลูกเบิ่งหลานกินอยู่นี่นะ เบิ่งน้ำน้ำบางเทื่อครับมันบ่สะอาดเป็นตะกอนเป็นตะไคร่น้ำมันหยังครับมากินอยู่นี่ลูกหลานผมก็มาเรียนอยู่นี่แหละ มันบ่บ่บ่เป็นตาเบิ่งบ่เป็นตากินอีกแต่ผมก็ยังบ่อยากกินเลยนะนะ
อืม
ต้นลูกต้นหลานได้น้อยๆเขายังน้อยๆอยู่ผมอยากก็เป็นโรคเป็นหยังนะครับ
อืม
อยากให้ปรับปรุงแก้ไขใหม่นะเรื่องน้ำกินนี่อยากให้มันดีกว่าเก่านะครับ ให้เพิ่นมาเบิ่งอยู่พอเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นบ่เบิ่งจักเพิ่นเบิ่งจักบุ ว่านี่ว่าจะมีน้ำกินน้ำกิน
อืม
มาเปิดเบิ่งอยู่บ่น้ำมันเป็นไดมันสะอาดบ่นะ
อืม
ครับผมจำนี้นะครับ
อ่าเบิ่งแน่นี่มีแต่ขี้เหงื่อมีแต่มดดำจักไม่หยังบ่เป็นแต่อยู่แต่กิน
อืม
ไผสิกินแน่นี่ฮะ
มดน้อยมดดำ
หมดน้อยหมดใหญ่มีหมดนะเบิ่งเด้อบ้านเมืองเลย
ตกก้อนตะกางอยู่รอนี่มุดฟ้ากับ
อืม สกปรก
ฟ้าปิดบ่สนิทเนี่ยมุดยังเข้ามาได้ขี้โก้ขี้เกียมลงบางข้าวบางข้าว
ลงได้หมดแล้วเนี่ยเนี่ย
ยังก็ลงไปเนี่ยนะนั่นนี่นะ ลูกหลานมันเบิ่งบ่เห็นเลยเด็กน้อยเขาบ่ขึ้นมาเบิ่งบ่ได้แล้วเขากินอย่างเดียวเลยเด็กน้อยเขาบ่จัก
บ่เห็นแล้วเขาก็กินแล้วนะ มากก็เปิดกินมากก็เปิดกินครูว่าเปิดกินบางนี้เพราะว่า
เออ ถ้าเฮาบ่เบิ่งดูแลเขานี่เขาก็ยังบ่จักเด็กน้อยมีนี่นะกินอย่างเดียวต้องผู้ใหญ่ต้องมาใส่ใจดูแลแล้วก็มาเบิ่งนะครับ
เคยบอกเพิ่นอยู่เคยบอกพออยู่ผมเลยว่าแนวนี้ผมมาเช็ดน้ำขายเพิ่นว่า
เบิ่งน้ำกินเด็กน้อย ครับ เอาคำนี้นะครับ
เด็กน้อยมากซื้อห้วย โรงเรียนขายน้ำก็พวกไปดอก แม่นนี่บอก
เคยไหมฮะเคยแจ้งทางโรงเรียนให้แก้ไขไหมครับ
จ้าเคยขึ้นไปหาพออยู่พอเอ้ยน้ำกินแล้วคือผมมี
อืมอืม
โอ้ยเด็กน้อยมันมักซื้อผมมาเทศน้ำขายอยู่เพิ่นน่ะห้วย โรงเรียนขายน้ำโรงเรียนเด็กน้อยสิได้กินหยังซั่น
เห็นไหม ตะกอนน่ะนะเห็นไหมน้ำดำดำน่ะมดน่ะนะ
พอว่าเองนะคะว่าเทศน้ำขายนี่
มดนั่นน่ะ
สภาพสสภาพ
ผมคิดว่า
น้ำสะอาดไหม
อย่างนี้เนี่ยเอ่อเป็นมานานหรือยังครับ
แน่น น้ำสกปรกเนาะ
นานแล้วค่ะนานแล้ว
กี่เดือนแล้วฮะ
ไม่ว่ากี่เดือนเลย แต่ก่อนนะลูกหลานอยู่อนุบาลไม่เคยได้มาเพราะว่าละเพราะอนุบาลอยู่ตรงโน้น พอเด็กก็ซื้อน้ำกินก็นั่งดูอ้าวเด็กทำไมมันซื้อน้ำกิน คราวนี้มาหลานมาอยู่ปหนึ่งปีนี้เลยอ๋อเลยมาเลยเลยประสบว่าเออ มันไม่มีน้ำกินถังนี้แต่ก่อนตั้งอยู่ตรงโน้น ถังนี้น่ะพะโลงเอามาให้อยากเป็นพะโลง
อืม
แต่เอามาแล้วไม่ดูแล
เอามาแล้วไปดูแล
ตอนตอนนั้นสอบแข่งกันสองคนสอบแข่งพะโลงนะ แล้วคนนี้เขาถังน้ำนี่มาให้สองถังนี่สองถังมาให้
ก็คือเรื่องหลักๆพี่น้อง
อยากให้ดูน้ำ
พี่น้องประชาชนของเราก็คืออยากให้ทางโรงเรียนแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะเรื่องน้ำก็เรื่องสนาม
ใช่ไหมครับ ครับเรื่องน้ำทุกน้ำ
เรื่องบริเวณ
ทุกวันนี้ก็คือน้ำมีอยู่แต่ไม่สะอาดใช่ไหมฮะ
ไม่สะอาด
ครับแล้วก็ไม่อยากให้ลูกหลาน
อยากให้มันมีทั่วถึง
ไม่อยากให้ลูกหลานซื้อน้ำกินเองใช่ไหมฮะ
ไม่อยากให้ซื้อค่ะ
ครับ เนี่ยดูฮะ สกรูฝาปิด
ไม่มี
สกรู ก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีสกรูหลุดออกหมดแล้ว
ซึ่ง ครั้งก่อนนะครับผมเคยเข้ามาดูก็เคยแจ้งทางผอ.โรงเรียนไปแล้วนะครับว่าให้แก้ไขให้ทำความสะอาดให้หาสกรูมา ติดทั้งสี่ด้านนะฮะให้ทำความสะอาด ซึ่งผ่านไป น่าจะเป็นเดือนแล้วฮะเดี๋ยวผมกลับเข้ามาใหม่นะครับ ยังเจอสภาพเดิมนะครับ นะฮะดูฮะเด็กๆนะครับ เด็กเล็กที่ไม่รู้เรื่องนะครับเดินมาก็ เปิดน้ำกินเลยนะครับ แต่เด็ก เด็กโตนะฮะเด็กโตซึ่งเขารู้เรื่องนะครับเขาเปิดฝาก็ดูแล้วน้ำไม่สะอาด เขาก็ไม่ทานเขาก็ ซื้อกินเองนะครับ นะฮะดูฮะ พ่อแม่ให้เงินมาโรงเรียนมาละกี่บาทลูก ยี่สิบบาทนะ ครับโอ้ของหนูสามสิบอ๋อแล้วก็ ยี่สิบบาทซื้ออะไรบ้างครับ ซื้อน้ำอย่างเดียวยี่สิบบาทเลย อ๋อซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับ โอเคครับ
อยากให้แก้ไขห้องน้ำห้องในแล้วมันสะอาดสะอาดแน่ลูกหลานก็ดีไม่ยาไม่ยิ่งมานางก็โอ้ยกับบ่ตานางแล้วเนี่ยนี่มองเถอะนะเศษหันเศษนี่บ่เก็บบ่เมียนให้เลย นะทั้งน้ำก็สกปรกแท้นะ ซองเห็นบ่ฟังน้ำมองหันบ่ล้างบ่หยังจักเทื่อ ไปอยู่ไสพอออกก็พาโลงนะมีแต่ผู้
ให้ดูนะฮะห้องสุขาฮะมีกลิ่นเหม็นมากนะฮะ
น้ำมาขอพี่น้ำเด้อค่ะมาพี่น้ำพี่
นี่คือ ห้องน้ำชายนะครับ มีกลิ่นมีทั้งหมดสี่ห้องนะครับ สกปรกมากนะครับมีกลิ่นเหม็นมาก